โดยสำหรับคลิปนี้เฮามาฟังเดืองเล่าข่าวสารที่เกี่ยวของกับการได้หับวัคซีนโควิด -19 ของสองปปอล่าวกันโดยมีทั้งหมด2ข่าวด้วยกันซึ่งข่าวที่1นึ่แมนทางซปปอล่าวนี้แมนได้หับมาแล้วส่วนข่าวที่2นั้นทางสงปปอล่าวแมนจะได้หับในอนาคตซึ่งเพื่อบอเป็นการเสียวเวลาเฮาไปเบิ่งข่าวที่1กันด้วย โดยในเมื่อวันที่เ9เดือนทันว่าปี2020ที่ผ่านมาศูนย์ข่าวสารการแพทย์สุขศึกษารายงานข่าวว่าวัคซีนแอสตราเซเนกาจำนวน2 8 3 4 0 0โดสจากรัฐบาลมาเลเซียหอดซอปปเล่าแล้วรัฐบาลแห่งมาเลเซียได้หายการสวยเรือวัคซีนกันพนยาติโควิด -19 แอสตาเซเนกาจำนวน283,004 4โดสแก่ซอปอ,ปอล่าในตอนคำาของวันที่8เดือนท่านว่าปี2000วนวน้อยู่ที่สนามบินสากลวัดไตโดยหายเกียรติเขาห่วมโดยท่านปอล็อกเตอร์บุญแพงผู้มาลซิตรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณาสุขพร้อมด้วยท่านนาั่งเดี๋ยวข่อยจะขืนซึ่งหายทุกท่านเบิงเดอร์ ซึ่งเป็นอุปทูตส่วข้าวและบรรดาภาคส่วนที่เกี่ยวของก็ได้เขาวห่วมโดยจะนำเอาวัคซีนดังกล่าวมาเสริมขายายขาบวนการสักวัคซีนการพยาติโควิดสิเกโดยสฉพาะในปัจจุบันนี้สบปป,ปเล่าได้กำหนดเป้าหมายใหม่ของการสักวัคซีนหายได้70%ของประชากรทั้งหมดในไายปี2 0 0พเซนี้ อันนี้ก็เป็นเดังเล่าข่าวสรารที่หนึ่งท่วาทางมาเดเซียนี่สวยเดือวัคซีนหายแก่ซอปอป,อ,ปอเล่าโดยดังจากนี้เข้าไปเบิ่งข่าวที่สองกันโดยในเมื่อวันที่เก้าเดือนท่านว่าปี2000สองพันสี่สิบที่ผ่านมาสถานทูตอเมริกาประจำซอปอปอ,ปอเล่ารายงานข่าวว่าข่าวดีทานทูตปีเตอร์คอนเฟิร์มซาฮารอเมริกาจะมอบวัคซีนไฟเซอร์ จำนวน1 7 0 0แสนโดสหาแก่ซอ,อปปอเลาวโดยวัคซีนดาวนี้แม่นสนับสนุนโดยกงจากประชาสนสหรัฐอเมริกามาถึงประชาสนลาวเพื่อช่วยหายทั่วโลกสามารถเข่าถึงวัคซีนที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพเพื่อต้านการแพร่ระบาดของพญาติโควิด -19 สหรัฐอเมริกาและซปอปอลาว ห่วมกับคูห่วมงานโครงการโครแวกของพวกเฮาคือองค์การอนามัยโลกและองค์การยูนิเซฟกำลังเฮ็ดเวียกห่วมกันเพื่อนำวัคซีนเหล่านี้มาสอปะปอล่าให้ได้ไวที่สุดอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเลยสำหรับคนดาวที่จะได้วัคซีนจากประเทศอเมริกาและได้หาวัคซีนจากประเทศมาเลเซียเป็นทีเยียยมหอยแล้ว สำหรับคลิปนี้ขอกอกกมาเพียงเท่านี้ดาภัยที่มีคำคิดคำเห็นแนวใดก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจมมทุกคนได้ที่เข้ามาเบิงแล้วไว้เจอกันไหมคลิปหน้าสบายดีทางผู้สมเขวดีเขวดีข้าพเจ้ามีความสุขอย่างยิ่งที่เมื่อน,นี้สามารถประกาศว่าฝ่ายสาหรัฐอเมริกาสิบ,บริจาควัคซีนต่อต้านพยาธิโควิด -19 ยี่ห้อฟไฟเซอร์ ถึง17ล้านโดสต่อสบปลาในเมมอ,มอนี้เราไฟสารัฐสีหัวมือนำองค์การที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยให้วัคซีนอันนี้มหอดสรบเปลาไวที่สุดที่เอุดได้พวกข้าพเจ้าก็พูดว่าถ้ามีประเทศใดอยากหักษาความปลอดภัยจากโควิด19ก็ต้องช่วยให้ประเทศอื่นปลอดภัยน้ำกันไฟสารัา จึงสืบต่อสนองวัคซีนที่มีคุณภาพสูงส่งไปทั่วโลกสำหรับวันนี้ข้าพเจ้าขอแสดงความผู้บุญคุณต่อบรรดาแพทย์หมอพยาบาลบุคลากรทางแพทย์ทุกคนที่เหตุเรียกอย่างสุดใจอย่างสุดความสามารถเกือบสองปีเพื่อสีช่วยป้องกันช่วยเหลือพวกเขาอยู่อประเทศลาวลาวไฟสหฮาระ ในปี2022ที่สีมหอดสีซื่ต่อสนับสนุนรัฐบาลลาวในการปกป้องสุขภาพและความเป็นอยู่ของประชาชนลาวทุกคนหักษาสุขภาพกันเดอ้อ